น้องจากทางฝั่งกันทลมแล้วค่ะอาจารย์เมฆดำอาจารย์บันเทิงพร้อมด้วยทีมงานน้ำเงินดีเสือเต้สิผู้ใหญ่แนนนะคะลูกหลานจากขุขันศรีสะเกษนี่ทีมงานผู้ใหญ่แนน เมืองขุขัน
เอาเลยครับดวลเข่าจิกเข้าไปจิกคืนจิกมาก็จิกคืนเอาแล้วครับ เข่าของใครจะหนักเข่าของใครจะแหลมเอาดวลกันเตะมาก็เตะคืน
สามยก
มาครับยกแรกออกสตาร์ทใส่กันเลยครับหนักหนักแรงแรงไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะว่ารู้ดีว่าสู้กันสามยกครับตีเข่าเข้าไปเอา ยกเข่าตียกเข่าโอ้ดอกต่อดอกโดนต่อโดนหน้าน้ำมันในถังของใครจะกระชอกก่อนครับ เอากันมันเลยครับไม่มีเปิดช่องว่าง วัดกันไปเลยครับหมดกับหมดก็ยุบก็ยุบก็ให้มันรู้ไปเลย
โอ้ แบบนี้นี่ต้องแจ้งเลยว่าคู่ต่อไปนี่ต้องเร็วในการเตรียมตัวแล้วก็ทุนการศึกษาด้วยนะครับพรสวรรค์ครับเก็บมาด้วย สองหมื่น ครับซุปเปอร์บาสวางไว้ที่ สองหมื่น แล้วค่ะคู่ต่อไปรับทราบค่ะ
เอาละครับมุมแดงคู่นี้เป็นเพชรกำซับมุมน้ำเงินเป็นเสือเต้ เพชรกำซับกับเสือเต้ ไปเดินเข้าไปครับ
กันถล่มกับขุขันนะคะ
หมดยกที่หนึ่งโอ้ มุมแดงเป็นเพชรกำซับเมฆดำมวยไทยน้ำเงินเสือเต้ศิษย์ผู้ใหญ่แนน
มาดูยกสองเลยครับ มุมแดงนี่ทีมงานป่าเพิ่มเลยครับ ทีมงานพี่บันเทิง อ้าวนี่อาจารย์เมฆดำอาจารย์เมฆดำน้ำเงิน โอ้เสียสหโชคครับทีมงานผู้ใหญ่แดนทีมงานเทพมวยไทยครับ ลูกหลานจากขุขันครับน้ำเงิน นี่จากห้วยเหนือครับ โอ้โห ห้วยเหนือนี่ก็ ลอยต่อนี่ติดกับนู่นละคุณจอยกันทรมนี่ครับ
โอ้กดแล้วกดแล้วกดกดปิ๊กโอ้จังหวะ
ทางฝั่งนู้น
ดันติดเชือกแทงซ้ายเข้าไป อ่า เอาละครับยังยังสู้อยู่
สี่พันบาท
เสือเตะเตะปูเตะคืนครับเร่งดำก้าวเข้าไปเสียบ เสียบไปเสียบคืนครับเสือเต้เอา ดันเข้ามาจับกด กด หน้าเข้ามุมพอดี
ยกสอง
อาจารย์ครับ อาจารย์สำราญครับ ทีมผู้ตัดสิน ดันดันดันเสียบเข้าไป มายกสองครับยกสอง เตะขวาเข้าไปดันดันเสียบขวาเสียบซ้าย เอายกปิดมา น้ำมันในถังเริ่มกระชอกแล้วตอนนี้ฮะ หมดกับหมดหรือเปล่าลูกขึ้นครับลูกขึ้นนี่เสียบไปคืนเสียบไป มา ตั้งตั้งรับเสียบเข้าไป โอ้แหลมแหลมครับ เพลงเข่าเข่าต่อเข่ากดนี่ โอ้ มาหมดยกที่สอง แวะปั๊มก่อนเติมน้ำมันหน่อยแต่ว่าจบคู่นี้เราปล่อยเพลงของท่านดรช้างกันเลยครับผู้ควบคุมเสียงครับ ยกสุดท้ายครับยกที่สาม
สุดท้าย นี่คือ รายการมวยดีฉลองบุญกฐินนะคะดรช้างอภิชาระยับศรีบวกเทศบาลจานแสนชัยสัญจรบวกชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านหนองอารี ตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะยกสุดท้ายครับ แดงเพชรกำซับนำเงินเสือเต้
ยกสุดท้ายลูกฮึดครับตอนนี้ครับ ลูกฮึดของใคร มุมแดงเพชรกำซับน้ำเงินเสือเต้ ตามภาพตามสายตานะครับท่านผู้ชม เรื่อง เลือกผู้แพ้ผู้ชนะก็เป็นหน้าที่ของกรรมการ ที่ให้คะแนนนะครับสามท่านครับ เชียร์กันไปครับเชียร์มุมแดงก็เพชรกำซับ มุมน้ำเงินเสือเต้ เตะขวาเตะคืนเตะซ้ายบ้าง ยกบังไว้ก่อนถีบซ้ายเพชรกำซับเตะขวา หมดคำยันดันแล้วก็เสียบมา หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ
รวมผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ยกสุดท้ายครับน้ำใจนักกีฬาแสดงออกนี่คือ น้ำใจนักกีฬาครับเป็นสปิริตกับความสวยงามของคำว่ามวยไทยก็ยงที่อยู่ที่การแสดงความมีน้ำใจนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยผู้ชนะคู่นี้คือเพชรกำซับเมฆดำมวยไทย นี่ได้รับชัยชนะไปนะครับ
เก็บสังกะสีด่วนเลยครับ มาดูยกสองครับ อุ้ยดูครับ แกมุดเข้าสั่นครับไอ้เจ้า ธนูทองครับ ยกสอง โอ้ยดูครับ ถ้าโดนนี่มีสิทธิ์เจ็บครับ อ้าวมุมแดงครับธนูทองน้ำเงินนี่ยอดกล้าครับ สูงยาวดีเหลือเกินครับยอดกล้า ทีมงานลูกสร้างว่าครับทีมงานของ ทีรันนครครับ สร้างว่า สอนทศพลครับ ยกสองครับ เอายกสองยกสอง โอ้ย โอ้ยเข่าแหลมครับยอดกล้า ตั้งแขนตั้งแขน ศอก เอาไม่ดูครับพลิกเหลี่ยมครับธนูทอง ยกสองครับ คู่นี้สามยกครับ คู่ต่อไปอย่าช้าครับ คู่ต่อไปอย่าช้าครับไมเคิลกับนินมงคลครับด่วนเลยครับ เอาละครับ โอ้ยธนูทองครับโอ้ โอ้พละกำลังเลยมาจากไหนครับธนูทองครับ ทีมงานอาจารย์ประสาท ขอบคุณเพื่อนวีครับเก็บแว่นตาโคศกได้เอามาคืนครับ อ๋อ อ๋อยกสุดท้ายครับ ดูครับแต่เหลี่ยมอุ้ยเสียบเอา ยังมีเข่าครับยอดกล้ายังมีเข่าครับ อ๋อ ยกสุดท้ายครับ แข้งครับโอ้ ดูครับแข้งของยอดกล้าครับ ต้องโผล่เข้ากอดเลยครับธนูทองวันนี้ตัวเล็กครับ จบยกสุดท้ายครับ ใครที่มากับท่านผู้การโกวิทอุบลครับตอนนี้รถจะออกแล้วครับให้ไปที่รถด่วนครับ